จริงดิ
เออ
อ๋อมึงจะมาได้ก็เกินไปแล้วแหละรถเก๋งอะ
หลิงกำลังมองหามันอยู่เพราะว่าเห็น คันอยู่ จะสวยนะ
โอ้หมา หมาป่า
หลุมขี้ตมนะระวัง หมาใครเนี่ย แล้วมันไปทางไหนแล้วมัน
ตรงไป มึงจะคิดว่าแบบว่า โอ้โห
โอ้โห
หมูสนามมาแล้วอ่ะตีเกิดกสิวา
โอ้
มาใหม่ๆเลยที่นี่